ดเลี้ยงนี่แหละ
อะไรนะ
ที่คุยกับหนูหลังไมค์อ่ะ
ถ้าพี่ไม่มีเมียนี่โดนพี่แล้วนะพี่พูดมาพูดกับพี่เลยนะ เอาจริงพี่เดินแรงด้วยนะแต่ว่าพี่ก็ต้องสงบเสงี่ยมจริงๆถ้าพี่โสดๆหนูไม่เหลือหรอกเนี่ยพี่พลาดกับหนูเลยแหละ เอ็ม วี นะตอนนั้นที่ที่ไปถ่ายกันมีจะมีสระน้ำแล้วรอบๆมีต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บ้านมีต้นไม้กันหรือเปล่า ฮะ
ยังไม่มีบ้าน
มันก็ไปซื้อเอาสิ ถ้ามีเมียแล้วจะเล่นเวนี้ แต่ไม่มีเมียซื้อให้ได้นะสองล้านซื้อให้ได้อะจริงๆถ้าผมพูดสองซื้อให้เลย
สองล้านเดี๋ยวนี้มันไม่ใหญ่พี่แจ๊
ฮะ
ต้องสามล้านกว่า
บ้านไม่ต้องใหญ่ดิไปหนักใหญ่อย่างอื่นเอา นะ เอาแบบตาเหลือกกันไปเลย มีผู้ชายในสเปคไหมเรามีผู้ชายในสเปคไหมสองคนมีผู้ชายมีไหมมีไหมอ่ะอย่างผู้ชายในสเปคเราสองคนเนี่ยชอบพี่ไหมอ่ะ
มี
เอ้ย
พูดมาเลย
เอ้ยแป๊บนึงนะกูถามหน่อย
เดี๋ยวสิลำนำก่อน
ลำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย นี่ใครเขาบอกสคริปต์มึงเนี่ยฮะมันไม่เกี่ยวกับเพลงพี่เลยหนู
มันก็ต้องล่อคนดูไงพอคนดูแบบ
ล่อคนดูหน่อยนี่มึงจะล่อเขาแล้วเนี่ย
รอ